คอร์สที่ CHEMEKA มีคอร์สสำหรับชั้นไหนบ้าง แต่ละระดับเป็นยังไงมาดูกัน
คอร์ส CHEMEKA ก็จะมีการแบ่งตามระดับของเด็กก่อนนะครับลำดับแรกก็คือเป็นกลุ่มมต้นนะครับ กลุ่มมต้นก็จะมี สอง ส่วนก็คือมีคอร์สพื้นฐานนะครับ ซึ่งเรามีให้เรียนฟรีใน YouTube นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสำหรับน้องๆที่สอบโอลิมปิกนะครับ ก็คือ ไอ เจ เอส โอ นะครับ อันนี้ก็มาเรียนในลักษณะของการ take course private ได้ครับสำหรับน้องๆมปลายนะครับ CHEMEKA เราก็จะมีคอร์สแบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ แบบแรกก็จะเป็นส่วนของน้องๆที่เรียนพื้นฐานนะครับ ก็จะเหมาะการทำเกรดที่โรงเรียนสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของแอดกลาง สอบตรงต่างๆ สอบเข้าแพทย์นะครับ ก็สามารถมา take คอร์สที่ CHEMEKA ได้ ในอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นคอร์สสำหรับขั้น Advanced นะครับ ก็จะเป็นเหมาะสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบสวน สอบชิงทุนต่างๆนะครับ ทุนคิงทุนญี่ปุ่นนะครับ ทาง CHEMEKA ก็มีการจัดสรรไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ และสำหรับน้องๆมหาวิทยาลัยนะครับ CHEMEKA เองก็มีการจัดสรรการสอนสำหรับน้องๆที่ต้องการเรียนในส่วนของวิชา Gen Chem หรือหลักเคมีทั่วไป ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะจัดสรรการสอนสำหรับน้องๆปตรีแล้วก็ปโทได้ด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญครับ